คุณเคยรู้สึกไหมว่าบ้านที่คุณรักกำลังกลายเป็นเตาอบ ในยุคที่ความร้อนกลายเป็นปัญหาใหญ่ บ้านเราควรมีเทคโนโลยีมาช่วยแก้ปัญหานี้ แล้ววันนี้มีสิ่งที่น่าสนใจ ตามมาดูกันค่ะ หลังคาเมทัลชีทเคลือบฉนวนฟิล์มแบรนด์ Polar Cool นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับบ้าน ที่ต้องการความเย็นสบายและประหยัดพลังงาน ด้วยเทคโนโลยี Nano Heat Insulation ที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อสะท้อนความร้อน และป้องกันการกัดกร่อนทุกสภาพอากาศ หลังคา Polar Cool เคลือบฉนวนฟิล์ม สาม ชั้นทั้ง สอง ด้าน ไม่เพียงแต่เบาแต่ยังมีประสิทธิภาพในการสะท้อนความร้อนขั้นสูง ช่วยลดอุณหภูมิภายในบ้านได้จริง ดูรีวิวนี้
เย็นสบายยืนค่ายชาได้ทั้งวันเลยค่ะ
ใช่กินหมูหลังคาต้องจากโคล่าคู
โพล่าคูเยี่ยม
พลาดเลยอยู่บาย <laughs> คุมเย็นเด็ดกับ
กันความร้อนได้ดีเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ทางโรงพยาบาลจะเลือกใช้
เราทำบ้านสักปี ยายมีปัญหาในหลังคามันก็ดีมั้ยใช่ไหมนั่นนะยายเพ่งทีเดียวแต่คุม
ที่ว่าเลือกทูกกับปีเลือกเป็นโพล่าคูตัวนี้นะ
นี่ขนาดไม่อยู่ที่ใช่ไหมยังเย็นขนาดนี้แต่ถ้าอยู่เลยมันเย็นขนาดไหนแล้วดีจริงๆ
และยังเพิ่มความทนทาน ป้องกันการเสื่อมสภาพจากสารเคมี และสภาวะจากสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าบ้านของคุณเย็น ไม่ต้องใช้พลังงาน ใช้เครื่องปรับอากาศมากเท่าที่เคย พร้อมรับมือกับสภาพอากาศร้อนจัด และช่วยลดการใช้พลังงานทำให้คุณประหยัดได้ในระยะยาว ทั้งยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย นี่แหละค่ะนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ บ้านยุคใหม่ของคนยุคใหม่ Polar Cool ไม่ใช่แค่หลังคาทั่วไป แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า และเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน สนใจสอบถามเพิ่มเติม หรือปรึกษาเรื่องหลังคาฟรี โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หรือทักหาเราได้ทุกช่องทางด้านล่างเลยนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ